สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟังนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเกมโบราโบราแล้วก็เกาะโบราโบราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเฟรนช์โพลินีเซียไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมวานูอาตูแล้วก็หมู่เกาะวานูอาตูบ้าง ซึ่งวานูอาตูเนี่ยเป็นประเทศต่างหากของตัวเองเลยนะครับวานูอาตูเนี่ยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ จริงๆก็ใกล้ๆกับโบราโบรานั่นแหละครับ แต่ว่าจะอยู่เยื้องไปทางฝั่งตะวันตกมากกว่า ก็เลยอยู่ใกล้ทวีปออสเตรเลียมากกว่า ด้วยเหตุนี้วานูอาตูเนี่ยก็เลยได้รับอิทธิพลจากทั้งประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศฝรั่งเศส ครั้งหนึ่งเนี่ยวานูอาตูเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสพร้อมกันเลยนะครับประชาชนเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายอังกฤษหรือกฎหมายฝรั่งเศส กฎหมายของอังกฤษเนี่ยมันจะ strict กว่านะครับกฎข้อห้ามเยอะกว่า แต่ว่าคุกอังกฤษเนี่ยจะอยู่สบายกว่า ในขณะที่กฎหมายของฝรั่งเศสเนี่ยมันจะอนุญาตให้เราทำอะไรได้เยอะกว่านะครับกฎหมายมันจะสบายกว่า แต่ถ้าถูกจับเข้าคุกเนี่ยคุกฝรั่งเศสเนี่ยจะอยู่ดีสู้คุกอังกฤษไม่ได้นะครับมันก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเราต้องไปอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นตามกฎหมายไหนแล้วก็อยู่ในคุกแบบไหนกันแน่นะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยชาววานูอาตูเนี่ยก็เริ่มมีอิทธิพลทางธุรกิจแล้วก็การเมืองมากขึ้น จนพอถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับชาววานูอาตูเนี่ยก็ได้เลือกสสเป็นครั้งแรก แล้วก็สุดท้ายก็มีการทำประชามติว่าอยากจะตั้งตนเป็นอิสระไหม แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยวานูอาตูเนี่ยก็ปลดแอกเป็นประเทศเสรีจากทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเลย อุตสาหกรรมของวานูอาตูนะครับที่สำคัญก็คือการท่องเที่ยว การจับปลาแล้วก็การเลี้ยงวัว แน่นอนว่าบนเกาะเนี่ยไม่มีวัวนะครับก็จะต้องมีการนำเข้าวัวจากออสเตรเลียจากที่อื่นเข้ามา นอกจากนำเข้าวัวแล้วเนี่ยยังนำเข้าม้าด้วย เพราะว่าชาววานูอาตูเนี่ยเขาเลี้ยงวัวกันแบบชาวอเมริกันคาวบอยเลี้ยงวัวเลยครับ ก็คือขี่ม้าแล้วก็ควบม้าคอยเลี้ยงวัวต้อนวัวเข้าคอก ทีนี้ยังมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวานูอาตูก็คือคาวา คาวาเนี่ยมันถือว่าเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลพริกไทยนะครับรากของคาวาเนี่ยถ้าเอามาสกัดมันจะได้น้ำเป็นของเหลวสีขุ่นๆขาวๆน้ำคาวาเนี่ยถ้ากินแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกง่วงซึมนิดๆแต่เราจะอารมณ์ดี แล้วก็ยังมีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อด้วย คือชาววานูอาตูเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดเรากินคาวาเนี่ยจะสามารถทำงานหนักได้แล้วก็ไม่เหนื่อย คาวาเนี่ยมันเป็นพืชที่มีบทบาทสำคัญในทางพิธีกรรมของชาวเมืองแถวนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเล่าไปแล้วว่าชาวออสโตเลนีเซียเนี่ยเดินทางจากไต้หวันจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าไปในมหาสมุทรเข้าไปทางฝั่งตะวันออกนะครับจริงๆแล้วชาวออสโตนีเซียเนี่ยจะมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือพวกเราเนี่ยจะเคี้ยวหมากถูกไหมครับนะฉะนั้นทั้งคนชวาคนไทยคนกัมพูชา ชาวเลอะไรก็จะเคี้ยวหมากกันหมด จนกระทั่งเนี่ยพอเดินทางมาถึงเกาะแห่งนี้ แล้วก็มารู้จักกับพืชคาวาเนี่ยคนก็เปลี่ยนจากเคี้ยวหมากมานิยมการกินคาวาแทน ตั้งแต่นั้นเนี่ยไอ้การเคี้ยวหมากมันก็เลยหยุดอยู่แต่เฉพาะใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เผยแพร่ไปไกลกว่าทางทิศตะวันออกมากกว่านี้แล้ว แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงวานูอาตูเนี่ยโดยไม่พูดถึงศิลปะประจำชาติเขาเลยก็ไม่ได้นะครับอันนั้นก็คือ sun drawing หรือว่าการวาดรูปบนผืนทรายนั่นเองนะครับก็คือการใช้นิ้วเนี่ยเขียนวาดรูปบนชายหาด จริงๆ ศิลปะเนี้ยเก่าแก่มากนะครับแต่ว่าเก่าแก่แค่ไหนเนี่ยมันก็หาหลักฐานยากถูกไหมครับเพราะว่ารูปที่วาดบนชายหาดเนี่ยแป๊บๆมันก็ถูกน้ำถูกลมชะออกไปแล้ว sun drawing เนี่ยมันเป็นงานศิลปะที่ผสมผสานกันเยอะมากนะครับมันมีทั้งวิจิตรศิลป์ก็คือภาพสวยงาม มีทั้ง performance art การแสดง แล้วก็มีทั้งวรรณกรรมแทรกเข้ามาด้วย ระหว่างที่วาดรูปเนี่ยคนวาดก็จะต้องท่องบทสวดไปด้วย แล้วก็บทสวดเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาที่บางทีก็เป็นนิทานนะครับตัวอย่างเช่น นิทานเรื่องหนึ่งเล่าเรื่องของนักทำหน้ากากสองคนที่ทำหน้ากากแข่งกันนะครับใครจะทำหน้ากากได้สวยกว่ากันสองคนนี้ก็นั่งหันหลังแล้วก็ทำหน้ากาก แล้วก็กลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะแอบมองลอกเลียนแบบหน้ากากของตัวเอง แต่พอทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้ากากที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็หลังจากเล่านิทานเรื่องนี้ระหว่างที่เล่าก็จะมีการวาดรูปบนผืนชายหาด แล้วก็รูปที่วาดเนี่ยมันก็จะนำเสนอเรื่องราวในนิทานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นศิลปะที่ผสมผสานกันระหว่างการวาดการเล่าเรื่อง แล้วก็รูปที่อยู่บนชายหาดนะครับลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งของ sand drawing ที่น่าสนใจก็คือระหว่างการวาดเนี่ยเราต้องลากนิ้วโดยห้ามยกนิ้วขึ้นเด็ดขาดนะเพราะฉะนั้นเส้นเนี่ยมันก็จะต่อกันเป็นเส้นเดียวเลย ซึ่งทำให้นักคณิตศาสตร์หลายคนเนี่ยสนใจศิลปะนี้มาก เพราะว่ามันตรงกับทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า graph theory คือการจับคู่ระหว่างจุดต่างๆ สุดท้ายนี้นะครับยังมีอักขระวานูอาตูที่ออกแบบมาโดยเฉพาะให้เป็นลักษณะเดียวกับ sand drawing ด้วย แต่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขียนเป็น A B C D E นั่นแหละ แต่ว่าสามารถเขียนได้โดยที่ไม่ต้องยกปากกาไม่ต้องยกนิ้วเลย ก็มีชาววานูอาตูหลายคนเนี่ยก็เรียนรู้อักขระชนิดใหม่นี้ ทีนี้เราจะมารู้จักบอร์ดเกมวานูอาตูกันบ้าง เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ออกมาในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โดยนักออกแบบบอร์ดเกม ชื่อว่าอลันเอพรอนวานูอาตูเนี่ยมันเป็นเกมแนวประมูลแนว bidding แต่สิ่งที่เราใช้ประมูลเนี่ยไม่ใช่เงินนะครับ แต่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า action marker หรือว่าตัวแสดง action ในเกมนี้เนี่ยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะมี action marker อยู่ ห้า อัน เราอยากทำอะไรเนี่ยเราก็จะเอา action marker ของเราไปวาง จะวาง หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น หรือ สาม ชิ้นก็ได้นะครับ ก็กระจายทำ action ต่างๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าวางแล้วเราจะทำ action ได้เลยนะครับ คนอื่นก็อาจจะมาวางในช่องเดียวกับเราก็ได้ แล้วก็พอวางครบหมดทุกคนเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าช่องไหนใครที่วาง action marker มากสุด ก็จะได้ทำ action ในช่องนั้น ใครที่ลง Action Marker ไว้แต่ไม่มากนะครับหรือน้อยกว่าคนอื่นเนี่ยก็จะถูกตัดไปเท่ากับเสียเที่ยวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น action ส่วนใหญ่ก็จะเป็น action ทั่วไปกับเกมแนวเกาะเนาะก็จะเป็นการหาปลา การสร้างโรงแรม การเก็บผักผลไม้ แล้วก็การพานักท่องเที่ยวมาขึ้นเกาะนะครับ เกมนี้เผินๆเนี่ยมันเป็นเกมที่สวยนะครับ เราดูแล้วเราก็เล่นเพลินใจ แต่ว่าจริงๆมันเป็นเกมที่ชั่วร้ายมาก เพราะว่ามันตัดกันขัดแข้งขัดขากันเยอะมาก คือบางทีเราวางแผนอยากทำ action นี้ แต่คนเนี่ยมาทุ่ม action แบบว่ามากกว่าเราก็เท่ากับเราเสีย turn ไปฟรีๆนะครับ ระหว่างที่เล่นเนี่ยก็มีความเฮฮาปาร์ตี้กันสนุกมาก ทั้งหมดเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเกมวานูอาตู แล้วก็ประเทศวานูอาตูนะครับก็หวังว่าถ้าเกิดเรารู้ประวัติศาสตร์รู้ภูมิศาสตร์เกี่ยวกับเมืองต่างๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถเล่นบอร์ดเกมที่มีธีมนั้นๆได้อย่างสนุกสนานขึ้น ใครที่สนใจบอร์ดเกมอะไรมากขึ้นก็สามารถติดตามรับชมช่องของผมได้ สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้ ขอบคุณมากครับ